สวัสดีค่ะ Welcome back นะคะ to นิ้งเจไดนะคะ Jamie Family Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox นะคะโอ้ยหนักมากเลยผลิตภัณฑ์ของเล่นของน้องเจมมี่นะคะ มาจากอเมริกาเลยนะคะ ก็คือ Lovevery นะคะ สั่งตรงมาจาก Amazon นะคะ อเมริกา ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่นิ้งชอบมาก ๆ แต่เสียดายที่ว่าเขาไม่มีส่งแบบ international shipment นะคะ ก็เลยได้แค่บางผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ก็มีใน Amazon พอดีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องเลยว่า มีอะไรบ้างนะคะ อู้ เดี๋ยวมาให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ โอ้โห เจมี่ เจมี่มาเหรอครับ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีถุงให้นะคะ นี่ มีถุงให้ใส่ด้วย คือเขาคิดเอาไว้มาแล้วนี่นะ เสร็จแล้วก็คือ เขาก็จะมีfact ให้ block teach physics concept like cause and effects force แล้วก็ <coughs> velocities and gravity นะคะ ก็ Lovevery อะไรเงี้ย ซึ่งบล็อกนี้นะคะ เขาก็จะให้คู่มือมาว่าสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะลงประมาณแบบนี้ มาดูของจริงเลย โอ้โห Lovevery Build นะคะ แล้วเขาก็จะให้เป็น ว้าว เจมี่ look ว้าว นี่มันเป็นของเล่นที่แบบว่า เขาบอกมาแล้วว่าเล่นได้หลายสิ่งอย่างมาก แค่บล็อกตัวเดียวนะคะ หนักอึ้งพอสมควรนะ แต่เล่นได้แบบ อย่างเยอะเลยนะคะ Design by expert นะคะ Design by ผู้เชี่ยวชาญนะคะ นี่สำหรับ your child developing brains นะคะ นี่ subscribe to the Play Kids for fresh play at every stretch ก็คือว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีเวลานะคะ แต่เราหรือบางคนที่แบบอยากได้ที่เขาคิดให้มาแล้วนะคะ ก็ subscribe ได้ แล้วก็แบบเขาก็จะ provide box มานะคะ ของที่อเมริกาเนาะแบบบ้านเรายังไม่มี แต่ก็ สุดๆเลยถ้ามีคุณสี่ก็คงจะตำให้นะคะ อ่ะเขาบอกเลยว่ากล่องนี้นะคะ สามารถที่จะเล่นได้ประมาณ 20 อย่างเลยนะคะ มันเป็น 20 อย่างที่ประหยัดพื้นที่มากสำหรับบ้านแม่มากเลย เพราะว่าบ้านนิ้งก็อยู่คอนโดนะคะ ก็ไม่อยากมีของเล่นเยอะนะคะ อยากจะเก็บให้เป็นหมวดหมู่นะคะ แล้วก็ Original Steam ด้วยนะคะ Block Classic for a reason มันต้องมี reason behind ดังนั้นเนี่ย เรามาดูกันเลยนะคะอ่ะ เขาก็ระบุว่าแรกๆก็ให้สักนิดเดียวก่อน อย่าเพิ่งไปเยอะมากนะคะบล็อกเขามีหลายตัวอย่างมากเลย แล้วก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เรามาดู Product กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ว่ามันเล่นได้หลายอย่างจริงๆไหม มาดูไม้กัน โอ้โห คุณคะ ดูความแบบไม้นะคะ เขาแบบ สวยมากอะ่ะ มันจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แล้วก็ดูดีมาก สีสวยมากนะคะ อันนี้นะคะ เจมี่อยากเล่นแล้วละเซ You want to play? Do you want to play? นี่ชาดา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีใครเข้ามาเนี่ย มีใครเข้ามาเนี่ย อุ้ย มีใครเข้ามาเนี่ย ว้าว มีเด็กคนไหนเข้ามาเนี่ย <coughs> นี่นะคะ หนักมาก แต่ว่าก็ storage ได้ดีมากเลยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีตัว อันนี้มาให้ peoples นะคะ อันนี้ก็จะเป็น how to ง่ายๆนะคะว่า products เขามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาก็จะมี building plank ให้ด้วยนะ แล้วก็มี peoples แล้วก็มีทรงกระบอกทุกๆทรงเลย แล้วก็มีล้ออะไรอย่างเงี้ย Oh my god, that's so cool นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะจะให้เจมมี่เล่นนะคะ นิ้งก็จะขออนุญาตที่จะแบบ clean ของทุกอย่างก่อนนะคะ ให้เสร็จสรรพแล้วก็ให้น้องเจมมี่มาเล่นได้นะคะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าน้องเจมมี่ react เป็นอย่างไร ระหว่างที่ทำความสะอาดไปนะคะ ขอว้าวแป๊บหนึ่งนะว่ามันเก๋มากเลยเนี่ยลูกแบบ อยากเล่นมากแล้วดูดิแบบโอ้โห นี่นะคะ ขอว้าวนิดนึงคุณคะมันมีสองชั้นแล้วดูเขา ดูความสีสวยมาก สีแบบเจ็บมาก แม่ชอบมากนี่นะคะทำความสะอาดนะคะ นี่ก็นิ้งก็จะใช้ผ้าเปียกนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ของเราเองนะคะ Creatus นะคะ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะคะ เรามีเครื่องทำทิชชู่เปียกด้วยนะคะ ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ กับแม่นิ้งรีวิวของนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ คลิกไลค์กันด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่นะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย